เฮ้ สวัสดีค่ะ พบกับ fah wachi Channel อีกแล้วนะคะ เรานี้เรากลับมากับการรีวิวนะคะ เจ้ารองพื้นซองแดง ปิ้ง <laughs> ขี้เกียจไปตัดเอฟเฟกต์ <laughs> ผิดด้าน ตา รองพื้นซองแดงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของศรีจันทร์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีคนเนี่ยรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวนี้ฟ้าได้มาจากเซเว่นนะคะ เป็นสีเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ซึ่งเข้ากับสีผิวฟ้าพอดีเลยนะคะ ก็เลยจัดการมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ แล้วก็หน้าในวันนี้นะคะ แต่งด้วยนี่เลยค่ะ เจ้ารองพื้นศรีจันทร์ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ปิ๊งปิ๊งกลับมาพบกับหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเตรียมสภาพหน้ามาเพื่อรีวิว ไม่ใช่ เราจะมาลองพร้อมกันนะคะ อันนี้คือยังไม่แกะเลย ไป ทุกคนไม่มีกลิ่น มาดูสีกัน อันนี้เป็นสีเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ จะเป็นบอกว่า เอ่อ เหลืองๆหน่อย ออกแบบครีมครีมนะ โอเคนะ ตัวเนื้อเขาจะมีความหนึบนะคะ เมื่อวอร์มเนื้อผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทดสอบที่หน้ากันนะคะ เอาหน้าฝั่งนี้แล้วกันนะ ครึ่งหนึ่ง แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ย อันนี้เป็นฟองน้ำธรรมดานะคะ ไม่ได้ชุบน้ำนะคะ ขออนุญาตใช้กระจกนิดนึงเนอะ ทุกคนเนื้อแน่นมาก เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งหน้านะคะ เห็นว่าด้านนี้นะคะ คือด้านที่ทาแล้วนะคะ กับด้านนี้นะคะ คือด้านที่ยังไม่ทานะคะ เห็นกรอบใต้ปากก็สังเกตได้นะคะ ว่าจะมีในส่วนที่ยังเห็นรอยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยใหญ่ๆ อย่างเช่นตรงบริเวณนี้นะคะ ที่แบบว่า เออเป็นสิวนะคะ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยพอแห้งแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นแมทกับหน้าเลย แล้วก็แบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เนี่ย แล้วเรานะคะจะมาใช้ตัวของเขาเป็นกรอบกบดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะปิดได้ไหมนะ จะทาทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาทาข้างนี้กันต่อเลย ทุกคน อันนี้คือรอบแรกที่ลงไปเมื่อกี้เลย เรายังไม่ได้ลงซ้ำเลยนะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เกลี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเกลี่ยฝั่งนี้ดูว่าที่ลงไปแล้วจะเป็นยังไง แต่ก่อน ก่อนจะลงขอข้างนี้อีกนิดนึงเพื่อความกริบนะคะ คือเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะกับการใช้มือในการเกลี่ยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นฟองน้ำหรืออะไรแบบนี้คือแบบทำได้ดีจริงๆนะคะ อ๋อ รู้สึกว่า รองพื้นตัวนี้นะคะ ต้องรีบเกลี่ยนิดนึงเพราะเขาเนี่ยแห้งตัวแล้วก็เซ็ตตัวเร็วนะคะ เห็นว่าจะเริ่มเกลี่ยยากนิดนึงเลย เราก็เสร็จแล้วนะคะกับลุคในวันนี้นะคะ ด้วยรองพื้นนะคะจากศรีจันทร์นะคะ หลังจากที่ใช้แล้วนะคะ ความรู้สึกแรกนะคะ ที่ตอนที่เราลงรองพื้นเนี่ยรู้สึกว่ารองพื้นเขานะคะมีความปกปิดค่ะ แล้วก็ความรู้สึกก็คือมันแห้งเร็วมากนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้เทคนิคในการเกลี่ยดีๆ คิดว่าใช้นิ้วมือหรืออะไรแบบนี้อาจจะไม่สะดวกนะคะ อาจจะต้องเป็นพับหรือว่าเป็นพับ cushion หรือเป็นฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ยนะคะ ก็ปกปิดดีค่ะ แล้วก็ให้ผิวที่ดู ธรรมชาตินะคะ แต่ว่าสำหรับใครเนี่ยที่ชื่นชอบในการที่อยากได้ผิวธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าตัวเนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยมีความหนาอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากที่รองพื้นเซ็ตตัวหรือแห้งแล้วเนี่ยจะให้ลุคดู matte นะคะ อันนี้สำหรับสายที่ชอบความ dewy หรือว่าผิวสุขภาพดีอาจจะไม่ชอบในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถแต่งเติมแบบไฮไลท์เพื่อที่ให้ผิวเนี่ยเราดู glow ขึ้นได้นะคะสำหรับคนที่ชอบในความ glow ของผิวนะคะ โดยรวมแล้วคือรองพื้นศรีจันทร์ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ค่อนข้างดีเลยในเรื่องของการปกปิด การคุมมันนะคะ ก็สังเกตว่าอันนี้คือไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์หรืออะไรเลยนะคะ ใช้เป็นรองพื้นตัวนี้แล้วก็แป้งที่เซ็ตวันนี้ใช้เป็นแค่แป้งฝุ่นนะคะ ธรรมดานะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้fah wachi ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ